มาดูภาพรวมของเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันบ้างอย่างสหรัฐอเมริกานะครับล่าสุดมีการเปิดเผยตัวเลขว่าเรื่องของการจ้างงานด้วยขณะเดียวกันมีแรงกดดันนะครับในอุตสาหกรรมเทคเพราะมีการปลดคนงานเยอะพอสมควรทีเดียวประเด็นเหล่านี้จะส่งผลกระทบอย่างไรนะครับต่อท่าทีของเฟดแล้วก็ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในการประชุมนัดที่กำลังจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับเรามาคุยประเด็นนี้กันกับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนนะครับของบล. InnovestX ดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์ ดร.ออสตินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่วิทย์ครับ สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มาเจอกันรอบนี้คงต้องคาดการณ์เฟดกันสักหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรตลาดแรงงานค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียวนะคะ ซึ่งก็ทำให้
ครับ
แรงดีใจเนี่ยนะคะแผ่วไปชั่วคราวหลังจากตัวเลขเงินเฟ้อชะลอที่หลายคนคาดว่าน่าจะไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยแรงแล้ว เราประเมินยังไงบ้างสำหรับภาพตลาดแรงงานของสหรัฐค่ะดรอสติน
ก็อย่างที่ ภาพที่เราเห็นในข่าวกันนะครับผมในเรื่องของภาพตลาดแรงงานยังค่อนข้างแข็งแกร่งนะก็คาดการณ์กัน สองแสน ตำแหน่งในการขึ้นในเรื่องของการจ้างงานนอกภาคเกษตรใช่ไหมครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ตัวเลขจริงออกมา สองแสนหกหมื่นสามพัน ตำแหน่งก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็อัตราเรื่องของ unemployment หรืออัตราว่างงานก็ยังทรงตัวอยู่ที่ สามจุดเจ็ด นะครับผมถ้าดูภาพของไส้ในเนี่ยนะฮะจะเห็นภาพว่าตัวเรื่องของ sector ที่มีการจ้างงานลดลงนะครับผมมี sector เดียวก็คือ retail นะหรือว่าเรื่องของค้าปลีกแต่ว่า sector อื่นๆอย่างพวก บริการอย่างพวกการเรื่องเรื่องของก่อสร้างนะครับผมแม้แต่ในเรื่องของภาคการผลิตอะไรต่างๆก็ยังเป็นเป็นบวกอยู่นะครับผมนะฮะ ขณะที่ในฝั่งของค่าจ้างนะครับผมถ้าถ้าเห็นภาพเนี่ยนะครับผมก็อย่างที่ในในข่าวจะโฟกัสกันก็จะเป็นค่าจ้างในเรื่องของรายชั่วโมงแล้วก็ดูเป็น growth ใช่ไหมครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เติบโตประมาณ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เรียกว่าทรงๆนะแต่ตัวที่ผมติดตามดูอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นค่าจ้างรายสัปดาห์พอดีมันพอ run โมเดลแล้วมันจะวิ่งไปกับตัวเงินเฟ้อได้ค่อนข้างดีนะครับผมก็จะเห็นภาพว่าจริงๆโมเมนตัมที่ผมเคยนำมาเรียนคุณเฟิร์นพี่วิทย์มาตั้งแต่ครั้งก่อนๆก็คือว่าตัวเรื่องของค่าจ้างเนี่ยมันวิ่งไปกับเงินเฟ้อแต่ว่าค่าจ้างเนี่ยนะฮะมันจะ
ค่ะ
peak ก่อนแล้วเงินเฟ้อจะค่อย peak ตามนะค่าจ้างถ้าเผื่อดูกราฟขวามือบนเนี่ยค่าจ้างจะ peak ไปประมาณเดือนกุมภานะครับผมแล้วก็ค่อยๆลดลงนะฮะในขณะที่เงินเฟ้อเนี่ย peak ในเดือนมิถุนา เก้าจุดหนึ่ง แล้วค่อยๆลดลงใช่ไหมฮะตัวเลขล่าสุดค่าจ้างทรงๆตัวนะถ้าค่าจ้างรายชั่วโมงนะครับผมเอ่อโทษครับค่าจ้างรายสัปดาห์ที่ที่ผมดูเนี่ยก็อยู่ที่ สามจุดเก้า นะฮะอาทิตย์เอ่อเดือนก่อนเขาอยู่ที่ สามจุดแปด อาจจะวิ่งขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าถ้าดูเทรนด์เนี่ยดูในไอตัวเรื่องของ heat map ข้างล่างนะครับผมลายสุดท้ายเนี่ยจะเห็นว่าเป็นภาพที่ค่อยๆลดลงต่อเนื่อง ผมไป break down ข้างในก็จะเห็นภาพว่าตัวที่ลงแรงๆเนี่ยก็คือจะเป็นภาคการผลิตเป็นหลัก manufacturing เนี่ยค่าจ้างเหลือ สามจุดสาม นะครับผมในขณะที่ฝั่ง service เนี่ยยังขึ้นอยู่นะฮะยังเป็นประมาณ สี่จุดสาม นะครับผมฉะนั้นด้วยภาพเช่นนี้ผมก็เลยมองภาพว่า ตัวเรื่องของการจ้างงานอะไรต่างๆเนี่ยมันยังคงค่อนข้างร้อนแรงนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งในเรื่องของบริการนะในขณะที่ฝั่งของในเรื่องของภาคการผลิตเนี่ยชะลอตัวลงแล้วนะฮะเหมือนตัวเลข
อืม
ไอ เอส เอ็ม ที่เพิ่งออกมาใช่ไหม ไอ เอส เอ็ม ภาคการผลิตเนี่ยติดลงต่ำกว่าห้าสิบแล้วแต่ ไอ เอส เอ็ม บริการยังสูงค่อนข้างมากนะห้าสิบหกประมาณเนี้ยนะครับผมฉะนั้นภาพมันบ่งชี้ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของความความร้อนแรงเนี่ยยังจะไปอยู่ในเรื่องของการบริการการเปิดประเทศเป็นหลักฉะนั้นเฟดก็น่าจะมีการที่จะขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ในการประชุมเดือนธันวาครับครับพี่วิทย์คุณเฟิร์นครับผมครับ
ครับขณะเดียวกันครับออสตินถ้าเราไปดู sector tech ของสหรัฐต้องบอกว่าระนาวพอสมควรทีเดียวสาหัสพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยถ้าไปดูเรื่องการที่พวกเขา
ครับ
freeze การจ้างงานคนบ้างปลดคนงานออกบ้างออสตินมองประเด็นนี้ว่ามันจะส่งผลอย่างไรกันบ้างครับ
คือต้องเรียนอย่างเงี้ยครับผมตลาดแรงงานเนี่ยมันค่อนข้าง มองมองยากนิดหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็ คนก็สงสัยว่าเอ้ยเราเห็นข่าวนะครับผมพวกเรื่องของ tech ต่างๆนะฮะเมตงเมตานะฮะ Facebook อะไรต่างๆที่ที่ที่มีการปรับลดคนงานกันใช่ไหมฮะคราวนี้ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมแล้วทำไมการจ้างงานยังค่อนข้าง strong อยู่ใช่ไหมฮะก็ คือต้องเรียนอย่างนี้มันมีสองจุดนะครับผมจุดจุดใหญ่จุดหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เนี่ยการเรื่องของการบริโภคยังยังค่อนข้างดีในอเมริกาสาเหตุหนึ่งคือเขามีเงินออมเหลือใช่ไหมฮะผมไปคำนวณภาพมาก็คือตัวเรื่องของเงินออมเนี่ยที่ที่เป็นส่วนเกินจากการที่สมัยไบเดนกับทรัมป์เนี่ยให้มาเนี่ยนะครับผมรวมๆแล้ว amount เนี่ยเท่าที่ผมคำนวณจะอยู่ที่สองล้านล้านนะครับผม so far ตอนนี้อาจจะเหลือประมาณ เดิมทีเขาอยู่สามแล้วเหลือตอนนี้เหลือสองล้านล้านฉะนั้นเขายังพอมีเงินจับจ่ายแม้ว่าเรื่องของการ เรื่องของเศรษฐกิจยังมีความเสี่ยงมากขึ้นอันนี้จุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือว่า ถ้ามองไปในเรื่องของ sector เนี่ยจะเห็นภาพว่าเรื่องของการจ้างงานเนี่ยในภาค tech เนี่ย tech เนี่ยเป็นภาคธุรกิจที่เรียกว่าต้องการใช้คนที่มีความรู้เยอะมีมีเรื่องของ skill ค่อนข้างสูงใช่ไหมฮะฉะนั้นถ้าเปิด tech มีทิศทางชะลอลงก็จะปลดคนงานค่อนข้างง่ายคราวนี้ tech เนี่ยถือว่าเป็น sector ที่ค่อนข้างเล็กนะครับผมมีในเรื่องของการจ้างงานเพราะว่าคนแต่ละคนเขามีประสิทธิภาพสูงใช่ไหม สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะในเรื่องของการจ้างงานใน tech เนี่ยเมื่อเทียบกับกำลังแรงงานรวมที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดล้านคนนะฮะในอเมริกาฉะนั้นเนี่ยต่อให้ตอนนี้มีการลดสักตีสักแสนหนึ่งนะฮะเท่าเท่าที่เราตามข่าวเนี่ยตีตีแล้วยังเป็นแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของของเรื่องของ tech ของการจ้างงานของ ไอ ที นะหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์หก ของการจ้างงานทั้งหมดฉะนั้นมันยังค่อนข้างน้อยนะครับผมแต่ว่าผมค่อนข้างกังวลอย่างนี้ตอนนี้มันเราเริ่มเห็นการลามใช่ไหมฮะอย่างเมื่อกี้นี้ที่ผมเรียนพี่วิทย์คุณเฟิร์นไปก็มีการจ้างการเริ่มลดคนงานในฝั่ง ค้าปลีกแล้ว เราจะเห็นต่อไปเนี่ยเราจะเห็นค้าปลีกเราจะเห็นเรื่องของก่อสร้างเราจะเห็นภาคบริการที่มีการลดค่อนข้างเยอะซึ่งซึ่งมันลิงก์ทั้งหมดนะฮะ
อืม
point หลักก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยภาคบริการมันยังมีการจับจ่ายอย่างค่อนข้างแรงแต่ในระยะต่อไปพอเงินออมหมดเนี่ยภาคบริการจะลดลงค่อนข้างรวดเร็วซึ่งตามที่เราคาดการณ์กันคือกลางปีหรือว่าไตรมาสสามนะครับผมพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ย
ครับ
การปรับลดคนงานจะรุนแรงมากขึ้นแล้วถ้าที่สังเกตดูถ้าเผื่อถ้าเท่าที่ คาดการณ์ เห็นภาพเนี่ยเมื่อสมัยในช่วงวิกฤตครั้งก่อนๆเนี่ยการจ้างงานลดลงทีหนึ่งเนี่ยเขาลดลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำลังแรงงานหรือแต่ละ sector ฉะนั้นถ้าตีภาพคร่าวๆว่าถ้าแค่ sector ภาคค้าปลีกกับภาคก่อสร้างเนี่ยปรับลดคนงานลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตอนคนงานก็จะหายไปละ ล้านสองแสนตำแหน่งซึ่งก็คือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของของของ total employment พูดง่ายๆคือถ้าเริ่มมีการปลดคนงานออกเนี่ยเราจะเริ่มเห็นคนตัวอัตราว่างงานเพิ่มขึ้นและจะเพิ่มขึ้นอย่างค่อนข้างรวดเร็วในระยะ
ค่ะ
อืมๆ
ต่อไปซึ่งอันนี้เป็นมุมมองของเราครับผมครับครับ
อืม ค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นแบบนั้นจริง สิ่งที่เราจะได้เห็นทั้งมุมมองเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนในมุมของ InnovestX ในปีหน้าเราประเมินยังไงบ้างคะสำหรับที่สหรัฐ
ครับคือผมเรียนอย่างนี้ก็คือว่าเราเชื่อว่านะครับผมเศรษฐกิจในปีหน้าเนี่ยจะมีการทิศทางที่ชะลอลงอย่างมีนัยสำคัญในฝั่งของอเมริกานะครับผมโดยที่หลังจากที่เขาจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างคราวนี้เขาขึ้นห้าสิบบิปใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นไปได้ว่าจะขึ้นยี่สิบห้าบิปสองครั้งเนี่ยนะครับผมแล้วก็อาจจะคงไว้อยู่แถวๆเหยียบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งซึ่งอาจจะมีการเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ได้นิดหน่อยนะครับผมแต่เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันจะทำให้ในเรื่องของภาคธุรกิจเนี่ยมีการชะลอลงอย่างมีนัยสำคัญรวมไปถึงมีสิทธิ์ที่จะล้มละลายได้ในบางจุดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย corporate debt หรือว่าหนี้ของภาคธุรกิจเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วนะฮะแล้วก็หนึ่งในสามนั้นเป็น investment grade ฉะนั้นถ้าเผื่อเขามีความเสี่ยงปั๊บเขาถูกลดอันดับ credit rating ปั๊บ การล้มละลายอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีเพิ่มมากขึ้นและกระทบต่อเรื่องตลาดการเงินในปีหน้าและจะทำให้เฟดลดดอกเบี้ยมุมมองของเราคือปีหน้า คิว สาม นะฮะ คิว สอง คิว สาม จะเริ่มเห็นการลดดอกเบี้ยของเฟดพอเป็นการลดดอกเบี้ยของเฟดมันจะช่วย support เศรษฐกิจได้ระดับหนึ่งแต่ตลาดแรงงานเนี่ยจะยังแย่ต่อไปเรื่อยๆอย่างที่ผมได้เรียน พิวิทย์คุณเฟิร์นไปนะครับผมเรามองว่าปีหน้าเศรษฐกิจอเมริกาจะโตได้ประมาณ ศูนย์จุดสาม จากปีนี้ที่โตได้ประมาณ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมนะฮะในขณะที่ยุโรปเนี่ยก็จะอาจจะติดลบเลยเกิด recession เลยนะครับผมพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยนะครับผมตัวเรื่องของ ตลาดแรงงานอย่างที่ได้เรียนไปนะครับผมเรื่องของการว่างงานก็มีสิทธิ์ที่จะวิ่งจากประมาณตอนนี้ที่ประมาณเหยียบ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นไป หกเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมในขณะที่เศรษฐกิจจะค่อยๆชะลอลงในครึ่งปีหลังอาจจะอยู่แถวๆ
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีหลังทำให้ทั้งปีอยู่ ศูนย์จุดสาม อย่างที่ได้เรียนไปครับผมครับ
ค่ะ
ครับดรออสตินบอกว่าครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะได้เห็นนะครับการชะลอการจ้างงานอย่างมีนัยสำคัญนะครับเมื่อสักครู่นี้เพิ่งรายงานเรื่อง Larry Summers ไปที่บอกว่าเราอาจจะได้เห็น rate peak สูงสุดเลยของ ของดอกเบี้ยเฟดเนี่ยอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปีหน้าพอออสตินบอกว่าตลาดแรงงานอาจจะแผ่วลงค่อนข้างเยอะถึงขนาดเรียกว่าโตแค่
ครับ ครับ
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งปีเลยมองว่าที่สุดแล้วการเคลื่อนไหวนะครับของเฟดจากวันนี้สู่จุดพีคที่สุดน่าจะเป็นประมาณเท่าไหร่หลายคนบอก ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งซัมเมอร์สบอกไม่ใช่หกเปอร์เซ็นต์
ครับ
มองยังไงครับ
ครับ ก็ในมุมมองณขณะนี้เรามองว่าอยู่ที่ สี่จุดแปดแปด แล้วก็คงไปก็คือ สี่จุดแปดแปด ก็คือ ห้า สี่จุดเจ็ดห้า ถึง ห้า ใช่ไหมครับผมแล้วก็คงไปแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าก็มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนคือถ้าเป็นความเสี่ยงนี่จะเป็นขาขึ้นนะครับคือคือคือเขาจะขึ้นยาวมากขึ้นคราวนี้วันว่าขึ้นยาวอันนี้จะเป็นเบสที่สำคัญนะฮะว่าถ้าเขาขึ้นต่อเนื่อง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เกินเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยแล้วยังขึ้นเงินขึ้นต่อเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะเบรกง่ายเพราะว่า point ที่เราไปดูเนี่ยคือดอกเบี้ยเฟดเนี่ยจากที่ผ่านมาจากศูนย์ขึ้นมาถึงเหยียบเหยียบ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อบ้านก็ขึ้นมาเหยียบเหยียบ สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะดอกเบี้ยบัตรเครดิตก็ขึ้นมาเหยียบเหยียบเอ่อ สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะเอ่อประมาณแบบนี้พอขึ้นมาเนี่ยเรื่องของการจ่ายเรื่องของบัตรเครดิตเรื่องของการจ่ายตัวหนี้ตัวอสังหาเนี่ยเพิ่มขึ้นมากนะครับผมปีที่แล้วเขาจ่ายไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อต่อคนต่อเดือนนะคนที่มีหนี้เรื่องของตัวสินเชื่อซื้อบ้านตอนนี้ต้องจ่าย สองพันสามร้อย ดอลลาร์แล้วขึ้นไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวบัตรเครดิตเนี่ยคนถือบัตรต่อใบเนี่ยต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญพอเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยมันจะยิ่งกดในเรื่องของ consumption ตอนนี้เรายังเห็น consumption strong ยังเห็นคนอยากออกไปจับจ่ายอะไรต่างๆถ้าไปเห็นมีข่าวในเรื่องของคอนเสิร์ต Taylor Swift มีคนยอมจ่ายเป็นหมื่นดอลลาร์เพื่อเพื่อไปซื้อ
ค่ะ
แต่ในระยะต่อไปครับผมแต่ในระยะต่อไปสิ่งที่ผมกังวลก็คือว่าพอมันเป็นภาพอย่างนี้มากขึ้นเนี่ยนะคนกังวลในเรื่องของภาพเศรษฐกิจเงินออมที่ใช้น้อยลงคือตอนนี้คนถ้าเราลองคิดภาพนะฮะรายได้ของคนอเมริกันเนี่ยไม่พอไม่พอจ่ายในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วต้องเอาเงินออมกลับมาใช้เขาก็กังวลค่อนข้างมากแต่เขายังมีเงินออมไงและเขาก็จำหมายถึงเขาก็จะเห็นภาพนะตอนนี้ว่าเอ้ยเขากังวลกังวลซึ่งเมื่อเขากังวลต่อไปสิ่งที่เขาจะใช้จ่ายน้อยลงคือภาคบริการ ผมเชื่อว่าภาคบริการและสินค้าฟุ่มเฟือยจะลดลงและที่ผ่านมาอย่างการจ้างงานที่เราเห็นตอนนี้สิ่งที่เราเห็นค่อนข้างดีค่อนข้างสตรองคือภาคบริการทั้ง
อ๋อ
ไอ เอส เอ็ม ทั้งเรื่องของตลาดแรงงานอย่างที่อย่างที่ทั้งสองท่านเห็นใช่ไหมฮะซึ่งในระยะต่อไปเนี่ยถ้าเงินออมลดลงความเสี่ยงเศรษฐกิจมีมากขึ้นนะโดยเฉพาะปีหน้าต้นปีเนี่ยจะเริ่มเห็นทรายอย่างนี้มากขึ้นพร้อมๆกับดอกเบี้ยที่ยังขึ้นแล้วก็เป็นตัวกดดันถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอนดอกเบี้ยทั้งสองตัวอย่างที่ผมเรียนไปก็จะขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็จะทำให้ภาระทางการเงินก็เพิ่มมากขึ้นแล้วก็กดดันในเรื่องการบริโภคต่อไปครับผมครับ
อืม จริงๆแล้วเมื่อสักครู่ดรตินบอกว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับ จี ดี พี สหรัฐที่เรามองไว้ แต่ว่ายุโรปน่าจะ recession และอเมริกาจะ recession ด้วยหรือเปล่า timing น่าจะเป็นช่วงไหน รวมถึงประเด็นหนึ่งก็คือ เอ่อ เห็นบอกว่าอาจจะมีบางบริษัทที่ล้มละลายด้วยน่าจะเป็นกลุ่มไหนคะ
ครับ ก็อย่างที่เรียน บริษัทกลุ่มไหนเนี่ยเขาจะน่าน่าจะเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับบริการนะบริษัทประเภทไหนที่มีเรื่องของการจ่ายในเรื่องของ
อืมๆ
ได้รายได้เป็นพวก subscription service นะครับผมพวกนี้พวกสมมุตินะฮะอย่างเคเบิลทีวีหรืออะไรต่างๆที่เราเรามีการจ่ายเป็นเงินเนี่ยแล้วมันเป็นบริการถ้าเศรษฐกิจมีแนวโน้มเสี่ยงต่อไปเนี่ยก็คือว่าคนก็อาจจะยกเลิกตัวนี้พอยกเลิกตัวนี้รายได้เขาจะลดลงนะฮะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเอา
อืม อืม
cash flow ตัวนี้เนี่ยไปประกันการกู้ยืมเงินค่อนข้างมากฉะนั้นต่อไปเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายในเรื่องของเอ่อตัวเรื่องของค่างวดได้นะครับคราวนี้เนี่ย
บริการค่ะ
ความปั่นป่วนมันจะมีมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องของภาพเศรษฐกิจคุณเฟิร์นถามว่า ประมาณช่วงไหนที่จะมีความเสี่ยงใช่ผมมองว่าจะเป็นช่วงประมาณไตรมาสสามเป็นต้นไปนะครับผมพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยเฟดจะต้องคิดหนักว่าจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่านะนัก
Recession ไหม อืม
อืม
วิเคราะห์หลายฝ่ายตอนนี้เสียงแตกว่าจะจะลดหรือไม่ลดแล้วก็ส่วนใหญ่นักวิเคราะห์ทั่วไปนักเศรษฐศาสตร์ทั่วไปในมองสองขาคือมองเศรษฐกิจกับมองในเรื่องของเงินเฟ้อแต่อีกขาหนึ่งเนี่ยอาจจะละหรือละเลยหรือว่ามันมองยากก็คือภาพ
อืม
financial stability หรือว่าความเสี่ยงทางการเงินซึ่งผมมองว่า big credit event เนี่ยจะเกิดขึ้นในปีหน้าจนทำให้เฟดเนี่ยต้องกลับมาคิดแล้วก็ต้องลดดอกเบี้ยครับผมครับ
อืมค่ะ
อืม นะ
ได้ค่ะ
ชัดเจนนะ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ดร.ออสตินคะ
ขอบคุณมากครับออสตินครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับทั้งสองท่านครับครับสวัสดีครับครับผม
ดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์นะคะ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุน InnovestX นะคะ ดังนั้นตลาดแรงงานแข็งแกร่งค่ะ แต่ว่าจริงๆก็อย่าเพิ่งวางใจนะคะ เพราะว่าเริ่มเห็นการเลิกจ้างในส่วนค้าปลีกบ้างแล้ว ภาคบริการก็อาจจะตามมา แล้วก็อาจจะส่งผลไปยังเศรษฐกิจสหรัฐให้เกิด recession ในช่วงไตรมาสสามปีหน้า ทั้งปี จี ดี พี น่าจะโต ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ที่น่าสนใจก็คือจะเห็นเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยในปีหน้า เพราะว่าต้องรับมือกับภาวะเศรษฐกิจที่เข้าสู่ recession หรือไม่นั่นเองนะคะ ก็ต้องจับตากันต่อไปค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ